เมื่อวานนี้ค่ะกลับจากโรงเรียนประมาณเกือบ4 โมงเย็นนะคะ มาเป็น ทางจะกลับบ้านนะคะ ไปหาหมาจรอีกทางหนึ่งละ แล้วก็ทางนี้จะเป็นทางที่จะกลับบ้านละ ก็ดำน้อยเขามารออยู่ข้างทางนะคะ โตแล้วนะคะ เขาไม่ได้อยู่ในป่าแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เขามาเล่นกับบ้านหลังเนี้ย บ้านน้องชาติที่เคยอุปการะเลี้ยงน้องหมาที่ว่าแม่เขาโดนยาเบื่อค่ะ นั่นๆจริงๆนะน้องหมาตัวลายนั่งอยู่ในนั้นนะคะ ในบ้านนะคะ เขามาเล่นด้วยกันค่ะ คือน้องชาติกับตาเนี่ยค่ะ ตาก็อยู่นี่ ตาที่ว่าเผาถ่านอยู่ในป่า เขาก็ไม่ได้รังเกียจสัตว์ค่ะ เขาก็ไม่ได้ไล่หนีไม่ได้อะไร เขาเล่นด้วยกันก็เล่นค่ะ ดีแล้วออกมาอยู่ข้างนอกแบบนี้ ให้แม่เอาอาหารให้ง่ายๆ มาถึงบ้านก็เจอส้มน้อยนะคะ ส้มน้อย น้ำไม่มาส่งได้กินน้ำขวด5 บาทก่อนนะคะ เดี๋ยวรอน้ำก่อน กลางคืนนะคะ กลางคืนเจ้า วีจินะคะ เจ้าวีจิ เล่นเล่นแบบ ให้เล่นนะคะ ให้เล่นให้เหนื่อยมากๆ จะได้นอนนะคะ จะได้ไม่ต้องรบกวน อยากออกมาวิ่งเล่นนะคะ <coughs> กินอาหารนะคะ กินอาหาร เสาร์อาทิตย์นี่ก็ เช้ากลางวันเย็นนะคะ แต่ถ้าแม่ไปทำงานก็จะเช้าเย็นนะคะ กินอาหารเป็น วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ เป็นวันเสาร์ที่ งานเยอะเหมือนเดิมค่ะ งาน <laughs> อยู่โรงเรียนก็งานเยอะ อยู่บ้านก็งานเยอะนะคะ สุขภาพก็เลยไม่โอเคเท่าไหร่ ทำไมหู ดูหูเขานะคะ หูมันกระต่ายไหมคะ หูใหญ่ไปนิดนึง หูตั้งด้วยนะคะ ว่าจะพูดเรื่อง ทำวัคซีนของสีส้มกับสีเทานะคะ ตอนนี้นุกก็ เอาเป็นเรื่องๆไปเนาะ กรงจะมาถึงประมาณวัน อาทิตย์วันจันทร์เนี่ยนะคะ กรงนุกสั่งไป2นะคะ กราบขอบพระคุณทุกความเมตตานะคะ ผู้ใหญ่ใจดี FC ที่เมตตา บางท่านช่วยมาเล็กน้อยก็ถือว่าดีมากแล้วนะคะ ดีมากๆเลยจะได้มีเหลือซื้ออาหารเปียก ให้เด็กๆด้วยนะคะ ก็ได้ซื้อให้วีจิแล้วล่ะค่ะ ถ้าจะเอาสีเทากับสีส้มไปฉีดวัคซีนอ่ะมันไม่ใช่ว่าจับได้ปุ๊บเอาเข้ากระเป๋าปั๊บไปเลยนะคะ ดู ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยถึงจะมีเวลาแล้วแดดนะคะ แดดเปรี้ยงเลยถ้าขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ นุกต้องติดต่อรถก่อนนะคะ ติดต่อรถให้ที่ว่าจะเอาน้องไป คือน้องต้องมีกรงพักไว้ คือช่วงเช้ากินอาหารเสร็จ ก็ต้องเอาเขาเข้ากรงไว้ค่ะ พอติดต่อรถได้ รถถึงจะมา แล้วก็เอาเขาไปทำวัคซีนตั้ง2ตัวนะคะ อันนี้บรรยากาศเมื่อเช้า <coughs> นั่นแหละค่ะ มันไม่ใช่เราไม่ได้มีรถยนต์ที่ว่าจับน้องได้เอาขึ้นรถไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ลำบากหน่อยนะคะ ก็ต้อง ทำไป คือตื่นขึ้นมาไม่ใช่ว่านุกจะว่างเลยนะคะ กว่านุกจะเคลียร์อะไรเสร็จนะคะ มันไม่ได้ง่ายที่ว่า เห็นเขาปุ๊บจับเข้ากระเป๋าปั๊บไปหาหมอปั๊บมันไม่ง่ายนะคะ ตั้ง2ตัวนะคะ ทำ <coughs> วัคซีนนะคะ สีเทากับสีส้มนะคะ แล้วนุกก็ ต้องเอาลงชุมชน หาค่าวัคซีนให้พวกเขาก่อนด้วยนะคะ นี่บัวขาว นั่นแหละค่ะ ก็เลยเนี่ยค่ะ นี่ไม่ไฟออกมาผ่อนคลาย เนี่ยมันถึงจำเป็นที่ว่านุกจะต้องมีกรงนะคะ ถ้ากรง2กรงที่สั่งมามันมาถึงมันก็จะมีกรงว่างอีกกรงหนึ่งเนี่ยค่ะ เอาไว้พักแมวเผื่อว่า <coughs> ทำหมันทำวัคซีนอย่างเงี้ยใช่ไหม เพราะว่า นุกไม่ไปโรงพยาบาลสัตว์ใกล้บ้านนะคะ เพราะว่าไม่โอเคค่ะ ไม่โอเค นุกไม่รู้สึกโอเคกับที่นี่นะคะ นุกก็ไปคลินิกที่เคยไปอยู่ในอำเภอเมือง อยู่ในอำเภอกุมภาวาปีอะค่ะ ก็โอเคกว่า ถึงจะไกลไปนิดนึงนะคะ ก็ เรื่องทำวัคซีนก็โอเคกว่า แล้วก็พูดรู้เรื่องกว่านะคะ ไม่ ตามความรู้สึกที่เราไปใช้บริการแล้ว มัน มีข้อเปรียบเทียบกันได้เนาะ นั่นแหละ ต้องหารถ หาค่ารถก่อนนะคะ อันที่ต้องมีกรงว่างๆเอาไว้กรงหนึ่งก็เหตุผลเนี่ยค่ะ เด็กจะทำหมันทำวัคซีนหรือเปล่า เด็กข้างนอกต้องมีกรงเอาไว้พักเขาไว้ เพราะว่า อันนี้ก็ <coughs> โอ๊ย อันนี้ก็เด็กๆข้างบ้านมาเล่นกับมะขามค่ะ มาเล่นกับเด็กๆข้างบ้านบ้างค่ะ โอ้ย หน้าตาเป็นไงคะ แม่ก็ไม่ค่อยมีเวลา เนี่ย เสาร์อาทิตย์ถึงจะมีเวลาเข้ามาหา มีเวลาคุยด้วยเล่นด้วยนะคะ ถอนหายใจ <coughs> จะไปหาหมอก็ยังไม่พร้อมค่ะ มันหลายวันเกินไปละ มันต้องไปให้หมอ อาจจะให้ยาหรือฉีดยา อันนี้เปิดประตูนะคะ จะไป ปิดสวิตช์เครื่องซักผ้านะคะ ก็ทำคลิปเสียงอยู่นะคะตอนนี้ แต่ยังไม่พร้อมจะไปนะคะ ค่าหาหมอนี่รับรองเป็นพันนะคะ ที่คลินิก ถ้าไปโรงพยาบาล ใช้สิทธิ์ 30 บาทนี่ก็ ไม่ work เท่าไหร่ค่ะ ประกันสังคมนุกยังไม่ได้ไปต่อเลย ก็เลยใช้ไม่ได้ค่ะตอนนี้ ตั้งแต่นายจ้างเขาให้จ่ายเองนุกก็ยังไม่ได้ไป
กัดแต่กัน
ยังไม่ได้ไปอะไรอะ ยังไม่ได้ไปเลือกว่าจะอยู่มาตราไหนอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ได้ไปเลย ชบา เดี๋ยวชบามีพุงด้วยนะ ชบามีพุงด้วย เสือน้อย ก็ตามที่นุกได้พูดถึงนะคะ เรื่องสีเทากับสีส้มนะคะ เรื่องทำวัคซีนของพวกเขานะคะ แล้วเอ๋โซดา น้องโซดานะคะ มีกรงของ สีนิน
นี่ตัวนี้นี่ลูก
สีนินเอ้ย เดี๋ยวไปดูเชอรี่ เจอรี่ <laughs> เจอรี่
เจอรี่ปีนป่ายอะไรลูก
พากันนอนพักผ่อนนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็ แม่ก็เข้าไปเคลียร์
เฮง
ความสะอาดในกรง
มาติน
กว่าจะเคลียร์เสร็จว่าจะซักผ้า 9 โมงได้ซักผ้า 11 โมงนะคะ ซักผ้าค่ะ เปิดเทอมแล้วมันมีอะไรหลายอย่างต้องเคลียร์ต้องทำ
เก่งมากครับ
จ้าเอ๋อุ้ยนอนหลับ เสือน้อย <coughs> เสือน้อยนอนหลับ พี่เจอรี่ เจอรี่ก็กินอาหารได้เยอะขึ้นนะคะ ชบาก็เหมือนกันนะคะ เอาเข้ามาหาลิงน้อยในบ้านบ้างนะคะ อันนี้ก็ลิงนะคะ ลิง ลิงค่ะ ไม่ใช่แมวค่ะ ไม่หลับไม่นอนค่ะ แมวเล็ก หนูไม่หลับไม่นอน หนูแบบกวน โอ้โห กวนเยอะมาก คลิปนี้ก็เป็น คลิปของวันเสาร์วันว่างที่ไม่ว่างนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ ขอบพระคุณที่ชมโฆษณาให้เด็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ